อะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผม อยู่กับผม เลเดินเข้าป่านะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ในป่า ค่อนข้างที่จะลึกพอสมควรแล้วนะครับ ทุกคนครับ นี่เลย วันนี้เนี่ยผมนะครับ ผมก็มาคนเดียวนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปนอนห้างนะครับ ห้างที่ผมเนี่ยเคยมาสร้างไว้กับคุณพ่อนะครับ รอบที่แล้วที่ผมเนี่ยมานอนกับคุณพ่อนะครับ คือได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะครับ เดินอยู่ใต้ห้างตลอดเวลาเลยนะครับ คือเสียงเดินเนี่ยก็ มันคล้ายสัตว์ใหญ่อะครับ ทุกคน แต่เวลาผมส่องลงไปเนี่ย ผมไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ผมเนี่ยก็อยากจะกลับมาตามดูนะครับ ว่าไอเสียงที่ผมได้ยินกับคุณพ่อเนี่ยมันเป็นเสียงของอะไรนะครับ ก่อนเราจะเข้าไปชมคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค ถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ไปกันเลยครับผม โทษนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็เดินทางมาได้อีกสักพักใหญ่ๆเหมือนกันแล้วนะครับ ทุกคนครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ดูเหมือนว่าผมจะถึง ห้างที่ผมมากับคุณพ่อแล้วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมไป นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นห้างที่ผมเนี่ยเคย มาขัดเอาไว้กับคุณพ่อนะครับ เมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนะครับ ก็ ห้างเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเก่าพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไป ดูนะครับว่ามันเนี่ย ยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวผมวางกระเป๋าไว้นี่เลยนะครับ นี่เลยครับทุกคน ยังพอเหยียบได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันเนี่ย ยังขยับขยับอยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ คืนนี้เนี่ยผมจะผูกเปลตรงนี้นะครับ ผมจะผูกเปลตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ทุกคนครับ เมื่อกี้เนี่ยผมนะครับกำลังจะลงไปหุงข้าวทำกับข้าวเลยนะครับ ก็ดูเหมือนว่าอากาศเนี่ยครึ้มๆนะครับ เหมือนฝนเนี่ยจะตกเลยนะครับ ก็ยังไงเนี่ยผมเนี่ยก็จะกางไฟชีตนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมลงไปเอากระเป๋ามานะครับ ผมเนี่ยจะกางไฟชีตเผื่อไว้ก่อนนะครับ ก็กางไฟชีตไว้เนี่ยไม่เสียหายนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะกางไฟชีตก่อนนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมนะครับก็ได้กางไฟชีตแล้วก็ผูกเปลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลย โอเค เดี๋ยวเรานะครับจะลงไปก่อไฟแล้วก็หุงข้าวทำกับข้าวแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยข้าวแล้วก็กับข้าว ผมเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเอาน้ำพริกมาด้วยนะครับ นี่เลย ก็กับข้าวแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ มาป่าเนี่ยกินอะไรก็อร่อยไปหมดแล้วนะ โอเค ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรานะครับ ให้ข้าวเจ้าที่ก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลยนะครับ อร่อยมากครับทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมเนี่ยก็ได้ขึ้นมาตรงที่นอนผมแล้วนะครับ นี่เลย ก็สูงพอสมควรเลยนะครับ ก็ผมเนี่ยก็ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ เพราะว่าในป่าเนี่ยเราไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเราเนี่ยจะเจออะไรบ้างนะครับ อันตรายเนี่ยรอบด้านเลยนะครับ อยู่ป่าลึกแบบนี้นะครับ โอเค ไว้เจอกันคืนนี้นะครับ ทุกคนครับ เมื่อกี้เนี่ยขณะที่ผมนะครับกำลังนอนเล่นนะครับ ก็ได้ยินเสียงคล้ายคนเนี่ยคุยกันเลยนะครับ ได้ยินอยู่บริเวณนู่นนะครับ ได้ยินตรงข้างหน้านู่นนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลา 3 ทุ่มแล้วนะครับ ทุกคนได้ยินกันไหม มันคล้ายคนเนี่ยคุยกันมากเลยนะครับ ทุกคนฟังดิ เสียงเนี่ยมันดัง มันดังใกล้ผมมากทุกคน ไม่รู้ว่ากล้องผมเนี่ยจะจับได้หรือเปล่านะครับ ทุกคนฟังดิ เหมือนมันมีเสียงเดินใกล้ที่พักผมด้วยอะ เดี๋ยวตอนนี้ผมหาอยู่นะครับ ไอ้ต้นตอของเสียงนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ลงมาจากเปลแล้วนะครับ ผมเนี่ยกำลังจะลงมาหาดูนะครับว่าไอ้เสียงที่ผมได้ยินเมื่อกี้เนี่ยมันคือเสียงอะไรนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมยังหาไม่เจอเลยนะครับ คือมันตอนนี้เนี่ยมันมีเสียงเดินนะทุกคน ก็คืนนี้เนี่ยเป็นคืนแบบพระจันทร์เต็มดวงด้วยนะครับ เป็นตายร้ายดียังไงเนี่ยผมไม่ลงไปเด็ดขาดเลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เดี๋ยว ผมได้ยินเสียงอยู่แถวๆนั้น เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอยู่แถวๆนั้น เฮ้ย มันดังจากตรงนั้นอีกแล้ว เดี๋ยวนะ อะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เดี๋ยว เมื่อกี้อะไรไม่รู้นะทุกคน เสียงอยู่ตรงนั้นแล้วก็กวักมือเรียกผมด้วยนะ เดี๋ยวทุกคนฟังนะ คือตอนนี้เนี่ย มันมีเสียงเดินแบบใกล้ตัวผมมากเลย คือเสียงเดินเนี่ยใกล้ตัวผมมากเลยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ย ตัวมันคล้ายคนมากทุกคน มันกวักมือให้ผมลงไปข้างล่างนะ เดี๋ยว หาก่อน มันคืออะไรอ่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย เสียงนะครับ มันดังไม่หยุดเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมระแวงไปหมดแล้วนะครับ กลัวมากตอนนี้ ก็ผมเนี่ยไม่อยากจะส่งเสียงดังนะ เฮ้ย มันมีเสียงหัวเราะ ผมก็เอะใจตั้งนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่ผมเนี่ยมากับคุณพ่อแล้วนะครับ เสียงอะไรก็ไม่รู้นะเดินข้างล่างอะ แล้วผมส่องไปยังไงเนี่ยก็ส่องไม่เจอนะ ทุกคนได้ยินไหมครับ โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปในเปลดีกว่า ผมรู้สึกระแวงมากทุกคน เสียงเดินอะไรไม่รู้นะ มันมาอีกแล้วนะ เสียงมันเงียบไปแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว มันมาอีกแล้วนะครับ โอเคครับทุกคน ก็ตอนนี้เนี่ย ผมรู้สึกเริ่มจะง่วงแล้วนะครับ ผมจะรอฟังเสียงอีกสักพักหนึ่งนะครับ ถ้าเสียงมันเงียบเนี่ย ผมค่อยนอนนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็นั่งฟังได้ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเสียงเนี่ยมันหายไปแล้วนะครับ ก็คืนนี้เนี่ยผมก็จะนอนแล้วนะครับ ถ้าเจอยังไงเนี่ยผมก็จะไม่ขอลุกขึ้นไปแล้วนะครับ เอาง่ายๆนะครับผม ก็ผมเนี่ยจะไม่ลงไปข้างล่างเด็ดขาดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัวเข้านอนแล้วนะครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลา 6 โมงเช้าแล้วนะครับ เมื่อคืนเนี่ยผมเนี่ยโดนแกล้งหนักเลยนะครับ ผมคิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นผีป่านะครับ ตามจริงเนี่ยผมนอนอยู่ นอน นอน สักพักเนี่ยได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ตรงข้างล่างนะ แล้วก็ผมลุกขึ้นมาดูนะครับ อ๋อ เจอ มันคล้ายคนมากเลยครับทุกคน อ๋อ อยู่ตรงหลังหินนะครับ หน้าตาเนี่ยเขียวปื๋อเลยนะครับ กวักมือเรียกผม แต่ดีนะครับที่ผมเนี่ยไม่ลงไปนะครับ ก็เมื่อคืนเนี่ยแทบจะไม่กล้าข่มตานอนเลยนะครับ แล้วก็อากาศที่นี่เนี่ยเย็นมากเลยนะครับ ก็โอเค ผมเนี่ยจะเก็บข้าวของแล้วก็เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ดูคลิปผมจนจบเลยนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ